ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผม สำหรับวันนี้นะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้อยู่ในรายการแก้กล้องกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นสายจังหวัดนะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะมีพระพื้นที่เราบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นพระที่พอจะมีกำไรออกต่ออะไรพวกนี้หรือว่า องค์ไหนที่หายากๆที่เคยเห็นอาจจะ มีมานะครับอันนี้ต้องมาลุ้นกันเพราะว่าผมก็ เช่าเหมาเป็นถุงๆมานะเดี๋ยวเรามาดูกันโอเค มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นก็แกะก่อนนะ มากองก่อนแล้วกันนะ เบาๆ เดี๋ยวดูทีเดียวนะครับ ต่อไป โอเคอ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ๆดูกัน โอเค ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวผมลงกล้องให้อ่า นิดนึงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดยาวๆนะเพราะว่าอ่า ถ้าลงทุกองค์เนี่ยจะเป็นชั่วโมงเอาอ่าเราแบบดูกันไวๆลักษณะการดูเอาไปเป็นองค์ประกอบในการเช่าหาของเพื่อนๆนะอันนี้ก็เดี๋ยวผมบอกเทคนิคการดูของผมให้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่า สามารถนำไปประกอบใช้กับเพื่อนๆได้ก็นำไปได้เลยนะครับโอเคอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลย องค์แรกองค์นี้ก็ ปีลึกพอสมควรนะสำหรับองค์นี้นะครับ ก็จะอยู่ราวยุคปีสองสี่เลยเมืองกาญนะ แบบนี้เคยได้มาหลายเหรียญแล้วนะครับเพื่อนๆดูสไตล์นะครับคราบสนิมเขียวเนี่ยคือมีในพระแท้นะ ถ้ามีเนี่ยโอกาสแท้สูงเลยนะครับสำหรับพระเหรียญนะสนิมเขียวอย่างเงี้ย ตามผิวพระเห็นไหม ลักษณะนี้นะครับ คือลักษณะของสนิมการขึ้นแบบนี้ แท้ดูง่ายเลยนะนะ เห็นไหมครับมีการร่อนห่อทองแดง เนี่ยนะครับ เอาแล้วเนี่ยแท้นะครับแท้ เป็นพระแท้นะเดี๋ยวผมหยิบถุงแป๊บนึงนะครับ ถุงมาเยอะเลยนะก็ซื้อมา ใส่พระเนี่ยนะ เก็บ ให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับ โอเคอันนี้ก็แท้นะครับแท้แท้ โอเคองค์ต่อมาองค์นี้ก็รมดำนะครับถ้าถามว่ายุคใหม่ไหมก็น่าจะเป็นยุคใหม่นะครับแบบนี้สภาพรมดำนะปีห้าหกนะ ก็สามารถบอกอายุได้พอสมควรเลยนะครับลักษณะลม ลักษณะผิวเนี่ยนะ นี่นะครับ อ่า แท้นะครับแบบนี้ก็แท้อ่าแต่เป็นยุคใหม่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับไปกันต่อ นี้นี่อันนี้ อ่าหลวงพ่อฮับวัดหนองข่าวนะครับ อ่าเรียนอาจารย์ฮับด้วย นี่ปีสองสองนะปีลึกนะครับเหรียญนี้ก็น่าเก็บนะครับเพราะว่าเป็นพระอ่าปีลึกของเมืองกาญนะแล้วก็ อ่าด้วยความที่เป็นวัดหนองข่าวด้วยนะครับวัดอินทารามนะวัดหนองข่าวนะครับก็หลวงพ่อแน่นอ่าวัดเดียวกันกับหลวงพ่อแน่นวัดหนองข่าว อ่าเหรียญหลวงพ่อแน่นปีหนึ่งศูนย์นะอ่าเหรียญรุ่นแรกท่านนะครับอ่านี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อฮับนะครับอ่า เล็กกระทัดรัดน่าเก็บนะครับแล้วก็หลังยันอะไรพวกนี้สวยงามนี่อ่าตรงนี้แนะนำก็เก็บได้นะครับนี่อ่าหลวงพ่อฮับท่านนี้เก่งนะนี่ครับ ก็แท้นะแบบนี้แท้ดูง่ายเลย อ่ารู้สึกว่าชุดนี้ ชุดนี้ก็ มีพระ ที่ปีลึกพอสมควรเลยนะอ่านี่ครับหลวงพ่อฮับปีสองสองเลยนะปีลึกนะครับนี่ นะเก็บนะนะผิว ลุงๆสวยงามเลยอาจจะไม่สวยเต็มร้อยด้วยความที่เป็นผิวหิ้งนะใช่ไหมแต่ว่าพวกคราบน้ำมันก๊าซอะไรก็ยังอยู่นะครับแบบนี้ เก็บได้นะ โอเคครับองค์นี้อ่า เนี่ยหลวงพ่อหับเนี่ยผมก็ยังไม่เคยได้เลยนะจากชุดเมาแบบนี้ อ่าอันนี้ก็องค์แรกนะครับดีมากนี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เหรียญธรรมกานะอ่าเมืองกาญนะครับ นี่พัดยศนะครับเป็นปีสาม สามหนึ่ง อ่านี่ก็เทนะครับแต่ว่าสภาพใช้หน่อย นะ อ่าลักษณะการสึกนะครับ อ่า หูใช้มาใช่ไหมโยนิดนึงนะครับ ก็เป็นลักษณะการดูนะ โอเคนะครับเพื่อนสำหรับองค์นี้ ก็เป็นพระเทนะครับพระเท อ่ายังไม่มีเก๊ โอเคครับ นี่ครับ อ่าใครสนใจก็ติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะอ่า แบบนี้ก็ ไม่เคยได้มาเหมือนกันอ่า โอเคไปกันต่ออ้าวโหนี่สวยปิ๊งเลย อืม พระสมุทรสาครนะครับดู นะความสวยงาม ความคมของกระหนกนะครับคมมากนะ อืม ธรรมชาติของสลิมเขียวนะครับอ่าเห็นไหม อ่านี่ครับธรรมชาตินะ อือหือแท้ดูง่ายไปเลยนะมีธรรมชาติสนิมเนี่ยแล้วเพื่อนๆดูเส้นหลังคาโบสถ์อ่ะเห็นไหม โอ้โหคมเลยนะครับ วัดห้วยกดนะ อ่า นี่ครับก็แท้นะครับวันนี้นะคมมาก เนี่ยเส้นคมๆอย่างเงี้ยแท้เลยนะ อ่าไม่ต้องดูอะไรกันเยอะเลยนะ โอเคมากๆเลยนะครับแต่องค์นี้ก็สวยงามนะเนี่ย อ่าเป็นพระแท้เนี่ยนะ มาดูตัวน้ำตาหลวงพ่อนะ ตัวหนังสือหนังสือรอยกระนกต่างๆนะขึ้นเล็กคมนะครับ แท้แน่นอนแบบนี้ ก็ยังไม่เคยได้อีกอ่ะ ชุดนี้พระที่ยังไม่เคยได้เยอะเลย ไม่ซ้ำเลยอันนี้หลวงพ่ออุตตมะนะครับ สภาพใช้นะ เดือนสังเกตนะ สภาพผ่านการใช้มาเห็นไหมครับหูจะโยนะจะเป็นวงรีไม่ไม่ใช่วงกลมอ่ะ ดูกันง่ายๆเลย พระใช้มาจริงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าสัมพันธ์กับการศึกแล้วเนี่ยโอกาสแท้จะสูงมากนะเป็นแท้เลยนะ เห็นไหมการพิจารณานะครับ โอเคเรามาดูองค์ต่อมานะครับเพื่อนๆเรามาดูองค์นี้กันบ้าง องค์นี้ก็ได้มาค่อนข้างหลายเหรียญเลยนะ องค์นี้ นี่ครับ หลวงพ่อสิริ วัดทุ่งวัดทุนนะครับองค์นี้ก็แท้เห็นไหมวางแห้ง นี่ นี่ครับนี่ครับแบบนี้ แท้ให้มันดวงตาเป็นเม็ดเลย นี่นะครับ เป็นไงเส้นคมๆเลยนะ ตรงริ้วปุ๊บอ่าคมๆแท้อันนี้ โอเคนะเส้นเตือนตรง ข้างหูขวาหลวงพ่อนะครับซ้ายมือเราเนี่ยนะเส้นตรงเนี้ย นะคมๆฟิตฟิตแบบเนี้ย แท้เลยนี่ โอเคเลยนะ เรื่องนี้นะ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ต่อมา องค์นี้ครับพระอธิการแก่นะครับ กาญจนบุรีนะ วัด ดอนตาลเซียนอ่าแบบเดี๋ยวผมก็ไม่เคยได้ นี่ คมมากนะ แท้นะครับให้ความแห้งผิวพระธรรมชาติผิวหิ้งเนี่ย ใช้ในการดูได้เลยนะเพื่อนๆจุดสำคัญเลยแหละนี่นะ จุดชี้เจแท้ก็จุดนี้แหละ นี่ คือ ประมาณนี้ หลวงพ่อแถมนะครับวัดชุมนุมพระ เมืองกาญ หนองควายปีสามเจ็ดนะครับปีไม่เหลือเท่าไรก็รุ่นเนี้ยน่าเก็บมากเพราะว่ามีความ ที่ดูง่ายนะครับความเล็กคมชัดเส้นเสี้ยน คึกตัวเนี้ยนะ มาดูดิโอ้โห แท้เลยนะวันนี้นะคมมาก เนี่ย น่าเก็บมากนะครับน่าศึกษา ผมก็มีเหรียญสวยๆนะเดี๋ยวไว้มาทำคลิปให้นะครับเหรียญที่แบบสภาพแบบผิวไฟเต็มๆนะมีนะครับมีเดี๋ยว มาทำคลิปให้นะเหรียญหลวงพ่อแถมนะครับปีไม่ลึกเท่าไหร่นะแต่สไตล์การแกะแล้วก็ รูปรูปทรงการแกะของเขาสไตล์เหรียญและหลวงพ่อแถมเขาเก่งนะครับอ่าก็น่าเก็บเป็นอย่างยิ่งนะเนี่ย นะ ปีสามเจ็ดนะครับโอเค ไปต่อ อันนี้ก็ใช้มานะหลวงพ่อ เตรียมวัดกระพ้อยนะกาญจนบุรีนะครับอ่าเห็นไหมสภาพใช้มานะ ปูโชหน่อยหนึ่งนะเนี่ยดูได้นะครับดูได้ เห็นไหมครับ โอเคนะก็แท้นะครับแท้แบบนี้แท้ อ่านี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับหรือว่าทองเหลือง หลวงพ่อสำริดนะครับวัดถ้ำแควกนะ แบบนี้ก็ดูเทนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับโอเคลองดูหน่อย อืมความเดิมใช่ไหมความเป็นธรรมชาติ ก็คมดีแท้ คือ องค์นี้ก็จะเป็นยุคใหม่ๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับลักษณะการแกะนะปีอะไร อ่าไม่บอกปีนะครับแต่น่าจะเป็นยุคใหม่แล้วนี้ อ่าวัดหนองแจง ไซโยกนะครับโอ้โหแต่ว่าด้านหลังนี้เซียนๆขึ้นดูง่ายเลยนะ เนี่ยดูดิ คมนะครับโอ้ดูผิว โอ้ผิวสวยมากนะ อืมผิว ดูเส้นเสี้ยนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า เนี่ยโอ้โหตัวความคมเนี่ย อืมโอ้แท้เลยดูง่ายแบบนี้ นี่ครับ เส้นเส้นคมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย ดูง่ายนะครับแต่น่าจะเป็นยุคใหม่นะ ไม่มีพศบอกก็น่าจะเป็นปีเป็นปีสี่ศูนย์ขึ้นมาแล้วตอนนี้ โอเคครับไปต่อนะ องค์นี้ หลวงพ่อนิด รุ่นรวยตลอดนะเมืองกาญจน์วัดวังลานนะครับปีสี่ศูนย์ จะแท้นะแบบนี้ก็แท้ นะตัด ฉีกนะ นี่ครับแบบนี้ เราดูเม็ดกลมๆเนี่ยนะให้ขึ้นให้ดีเลยครับแท้เลย โอเคมากเลยอ่ะคมนะ ลึกชัดเจนนะดวงตาเปลือกตาหลวงพ่อท่าน แท้นะวันนี้ก็แท้ สวยด้วยนะครับเนี่ย สภาพเดิมๆเลย ดำเดิมๆดำดีๆเลยวันนี้ คือครับ ต่อนะ นี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อสำริดวัดถ้ำแฝดนะครับก็ไล่ไปนี้ก็แท้เลยเห็นความแห้งผิว ปีสองศูนย์สองหนึ่งนะ ปีลึกนะครับ ความแห้ง เนี่ยธรรมชาติได้ นะครับตัวหนึ่งขึ้นเลยเนี่ย นี่ทามัวเมืองกานะครับนี่ เก็บได้นะตัวสำริดนี่ เล็กไหลนะครับ โอเคไปกันต่อ อ่านี่เนี่ยหลวงพ่อชูวัดหนองโลง อ่าโอ้โหรุ่นนี้ก็สวยนะทำแกะอะไรคมเลยชัดหมด อ่ารุ่นนี้ก็น่าเก็บนี่เหรียญหลวงพ่อชูนะครับวัดหนองโลง ตอนนี้ราคายังจับต้องได้อยู่นะนะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิผิวสวยมากนะกระหนกอะไรขึ้นดีหมด ดวงตาเล็กคมชัดใช่ไหมครับ อ่าธรรมชาติตาแบบนี้ก็เทนะครับเท เนี่ยคมมากนะ เนื้อเหรียญยังสวยอยู่เลยนะครับรุ่นนี้นะเก็บ ปีสองหนึ่ง เนี่ยดูเส้นเสี้ยนคมๆเลย อ่าใครอยากเช่าหารุ่นนี้ก็เนี่ยเส้นเสี้ยนหลังเหรียญมีนะครับเห็นไหม อ่าซาบมันเลยเห็นไหมฟืดฟืดฟืดเลยนะ อ่าตรงนี้ดูง่ายนะครับดูง่าย อ่าผิวก็สวยดี อ่ารุ่นนี้เล่นง่ายเลยเนี่ย อ่าดูองค์องค์นี้เป็นองค์ครูไปเลยก็ได้นะอ่า ใครสนใจก็อ่าเช่าหาไปดูได้นะแบบนี้แท้นะ เหรียญอาจารย์ชูวัดหนองโลงนะครับเมืองกาญ นี่มาเก็บนี่นะครับ ดีปีเล็กนะครับเนี่ยเมืองกาญสวยตรงนี้ นี่นี่ก็ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวินนะครับนี่อันนี้ก็สวยไซโยกเมืองกาญเหมือนกัน นี่ครับก็แท้นะครับอันนี้เห็นไหม ความแห้งนะครับแล้วก็ดูความขึ้นของตัวหนังสือให้ลึกขึ้นลึกๆคมๆนะครับเห็นไหมรุ่นหนึ่งด้วยรุ่นแรกนะ เมื่อดวงตาทันใช่ไหมเป็นเม็ดสองข้างใช่ไหมเม็ดเล็กก็เป็นใหญ่หน่อยเห็นไหมครับ เม็ดเล็กนี่คมเลยชัดอ่าเม็ดใหญ่ก็ขึ้นดีอยู่นะแท้นะ นี่นะครับ อ่าโอเคโอ้ชุดนี้นี่พระดีนะอืม แบบมีเล็กๆเลยอันนี้อ่าเหมือนจะเป็น หลวงพ่อโตนะครับวัดศรีบัวทอง ที่สามเก้านะ แล้วอันนี้ก็เทนะครับธรรมชาติแต่ว่าหน้านี้สึกหน่อยนะเพื่อนๆนี่ครับ คือครับไปต่อนะ อ่าเหรียญเหรียญหลวงพ่อครับอีกแล้ว อ่ะโหมีหลายเหรียญเลย ใช่ไหมโอ้โหได้มาหลายเหรียญเลยนะอ่าชุดนี้นะครับหลวงพ่อครับสวยๆเลยนะ ดูตัวตัดหน่อยไหม ไหนๆก็มีเยอะลองเทียบหน่อยสิ ที่ตัวตัด อืม อ่าตัวตัดเดียวกันด้วยเห็นไหมครับลองนี้ อืม อ่าประมาณนี้นะ เห็นไหม อืมใช้ได้เลยนะครับเนี่ยตัวตัดเดียวกันเลยเนี่ย อ่าจะประมาณนี้ โอ้โหมีละสามเหรียญเลยนะ อ่าสวยทุกเหรียญด้วยนะ อ่าโอเคเลยนะ ก็ผมก็บางทีเนี่ยปล่อยออกไม่ได้เนี่ยผมก็เก็บได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราดูชอบก่อนไงอ่า ชอบ ชอบก็เช่ามา หลวงพ่อครับนี่นะ อ่าหลวงพ่อเน้นไปไกลแล้วอ่าราคาหลวงพ่อครับยัง นะจับต้องได้อยู่ก็เช่าหลวงพ่อครับเก็บก่อนสวย โอเค อันนี้ต่อมา อืมหลวงพ่อกันโรดโอ้โหดูผิว สวยมากนะครับเนี่ยลุ้งเลย เห็นไหม ชัดเจนนะครับชัดเจนสวยงามแบบนี้รุ่นแรก เนี่ยน่าเก็บมากคือเพราะเป็นรุ่นแรกนี่แหละ เก็บให้สุดหยุดที่รุ่นแรกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเก็บรุ่นแรกไว้ได้นะครับ ทุกหลวงพ่อเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าจะเล่นเนี่ยเขาก็มาเล่นรุ่นแรกกัน นะครับสวยมากนะ สวยจริงๆ โอเคครับอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่ออุตตมะอีกแล้วนะครับตัดแว่น อันนี้ก็เทนะครับความแห้งความเดิม นะสนิมเขียวเกาะตามผิวพระเต็มเลย นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็แท้นะครับเพื่อนๆแท้ ส่วนมากก็จะเป็นพระเททั้งนั้นแหละวันนี้ ยังไม่เจอเก๋ นะหลวงพ่อเทียน เมืองกาญจน์แก้งเซียนนะครับ วัดหนองสองตอนนะครับวันนี้ก็เทนะครับเนี่ย คมดีนะ ดูดิ นี่นะครับดวงตาเป็นเม็ดคมลึกชัดวันนี้แท้เลยนะนะ เราไม่ต้องพิจารณาอะไรกันเยอะนะ อ่านี่ก็เหรียญเมื่อกี้เนี่ย นะรุ่นสอง อ่าเมื่อกี้รุ่นแรกก่อน อ่าเมื่อกี้รุ่นหนึ่งโอ้โหมีครบสองรุ่นเลยวันนี้อ่าฮะ เนี่ยเหมือนจะใช้บล็อกเดียวกันด้วยนะอ่าแต่อาจจะอ่าน่าจะอาจจะบล็อกเดียวกันด้วยแต่เปลี่ยนหลังนะครับนี่นะ อันนี้หกสิบห้าอันนี้หกสิบเก้าโอ้โหมีสองรุ่นเลย นี่เห็นไหมครับนี่ครับ อ่าอย่างเช่นพ่อนาคอย่างเงี้ยนะก็เขาก็จะทำรุ่นแรกรุ่นสองอะไรเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่อาจจะเปลี่ยนคำว่าอายุอะไรพวกเนี้ย อ่าแบบเนี้ยนะเป็นตัวอย่างชัดเจนเลยโอ้โหรุ่นแรกสวยเลยนะอ่ารุ่นสองย่อนหน่อยนะครับ เปรียงป้างเลย นะครับ เนี่ยเป็นตัวอย่างชัดเจนเลยว่า นะครับ ว่าอาจจะใช้บล็อกหน้าบล็อกเดียวกันเปลี่ยนหลังก็เป็นไปได้ด้วยความที่เปลี่ยนหลังให้แยกรุ่นได้อะไรประมาณนี้นะอ่านี่ครับ อ่า นี่สวยอันนี้ย่อนนะ จะมาเป็นแพ็คคู่เลยอันนี้ เยี่ยมไปเลย โอเคครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเยี่ยมนะครับวัดเลาขวัญนะครับ นี่อันนี้ก็เทนะเท ผิวลมดำแห้งดีนะครับดู ความคมของ ปกโพต่างๆใบโพอะไรพวกนี้นะครับ แกะเหมือนเลยรุ่นนี้ โอ้โหคมลึกชัดเจนธรรมชาติผิวได้นะ เทนะครับอันนี้ โอเคนะ โอ้นี้เหรียญหลวงพ่อลำไยนะครับ แบบนี้ก็เทนะครับก็จะย้อนรุ่นแรกของท่านนะที่เป็นสี่เกจิ อ่ายิ้มเหรียญเปลี่ยนสอนนะ อ่ายิ้มหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อเปลี่ยนหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อสอนนะครับอ่า เหรียญสี่เกจิรุ่นแรกของท่านอันนี้ก็จะจะย้อนนะเพราะว่าเห็นไหมว่าด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นเหรียญสี่เกจิเนี่ย ผมน่าจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อลำไยเต็มองค์นั่งอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็เปลี่ยนปีสองห้าหนึ่งเก้าอ่า คุ้นๆนะคุ้นๆเรื่องอ่าปีพศเนี่ยผมอาจจะไม่แม่นนะครับว่าเป็นเลขหนึ่งเก้าหรือว่าเป็นสองห้าหนึ่งเก้านะแต่ว่าอ่ะถ้าเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อลำไยเนี่ยก็จะเป็นสี่เกจิอย่างเงี้ยหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อเปลี่ยนหลวงพ่อสอนหลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อสอนนะครับแล้วก็พลิกหลังมาจะเป็นรูปท่านนั่งเต็มองค์ แต่อันนี้จะเป็นรุ่นปีสามศูนย์นะครับก็จะเป็น รูปเหมือนท่านครึ่งองค์พูดง่ายๆครับ แท้ๆนะครับแท้แบบนี้ ทันท่านนะ เก็บได้นะครับวันนี้ แต่ก็สภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ โอเคนะครับก็แท้ดูง่ายทุกเหรียญนะวันนี้ไม่มีเก๋เลยนะครับแล้วก็เป็นพระ บี บี ลึกด้วยนะแล้วก็มีแบบสองรุ่นมาให้แยกแยะกันด้วยเนี่ย ชัดเจนมากๆนี่นะครับยังสวยๆอยู่เลยนะ ยังสวยๆ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับในการเช่าหาพระ ไม่ว่าจะเป็นสายเมืองกาญจน์หรือว่าสายอื่นๆเนี่ยก็ได้เช่าหาพระแท้กันนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ